เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้พบกับช่องไฟเยอร์นักกดโน1นะครับผมวันนี้พบกับเกม Aztec นะครับหรือว่าสาวถ้ำนั่นเองนะครับเนาะวันนี้ก็ทุนเบาๆนะครับ 1,000 นะครับก็ bet ทีละ30ละกันไปลุย อย่าลืมนะครับคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับผม มา อย่าลืมนะสูตรของเราต้องเทอร์โบเท่านั้นนะครับช่องของเราต้องเทอร์โบเท่านั้นนะครับ ลุยกันเทอร์โบเลย ไปโอ้วายมาจัดเต็มเลย ไปต่อครับ ไหลโอ้โห10เต็มหน้ากระดานกันเลยทีเดียว แม่ยังไม่ทันไรก็แตกไปแล้ว 1,000 นะครับผมโอ้โห ไป ต่อกันเลยไหลเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้สาวถ้ำก็มาแรงนะครับ ช่วงนี้ดีนะครับผม ก็อยากจะบอกต่อกันนะครับ ลงมาอีก ไปโอเค ตอนนี้ก็เรื่อยๆเนาะไม่ขาดทุนนะครับก็ได้กำไรมาอยู่นะ แต่ก็ยังไม่ค่อยแตกเยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวม่วงมา ไป จะมี free game ให้เราไหมเนี่ย ขอ free game หน่อยสิ โอ้ยตัวเขียวกับเลข10นะครับเต็มหน้ากระดานเลย ไป ปึ๊บ โอเค ไหลต่อหน้าเขียวคูณ2ด้วย ตัวเคต่อคูณ3กันไปเลย เอาคูณ4แล้วมีวายมาด้วยต่อเอาเต็มหน้ากระดาน ต่ออีกตัวเขียวมาอีกไหม แหมนึกว่าจะมีตัวเขียวมาเพิ่มนะฮะ ไม่แย่เลยนะ 700 กว่ากันเลยทีเดียว เพิ่มความตื่นเต้นนิดนึงนะเป็นเบ็ดทีละ50แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไปไหลต่อโอ้โหสวยคูณ2ตัวใหญ่มาอีกเอา สุดยอดไปเลย ไป ฮึบ ฮึบโอเค เค แม่สาวถ้ำนี่แตกยากนิดหนึ่งนะ แต่เลี่ยงได้อยู่นะโอ้วายใหญ่มาแล้วครับโอเคคูณ3ต่อไป ไหลต่อไหม อ๋อไม่แย่นะ500กว่า ไปอีกโอเคครับผม แม่ free spin วันนี้ยังไม่เข้าเลยนะ โอเค เออ โอเค วันนี้ free spin เข้ายากเหมือนกันนะคุณผู้ชม หน้าใหญ่กันเลย โอ้ เลข10มาโอ้โหหน้ากระดานมาแล้ว มีวายมาอีก ตัวเจไหลมาอีกมา เอามาอีกมาวายต่อ คูณ6แล้วอ้าวคูณ6ไปแล้วคูณ7แล้ว สวยครับผมแม่ 1,600กันเลยทีเดียว แตกเยอะอยู่นะ ไม่แย่เลยไม่แย่ โอเค ไหลต่อ ไหลอีกตัวเขียวมาหน่อย แม่ลงมาอีก ถือว่าหอมปากหอมคอนะคุณผู้ชม ไหลมาอีก มีวายมา ไหลต่อตัวเจโอเค วายมาอีก อ้าวไหล ยิ่งไหลเยอะยิ่งคูณเยอะนะครับ 1,000 กว่าแล้วคุณผู้ชม ถึง free spin จะไม่เข้าแต่ก็โอเคเลยนะ free spin จะไม่เข้าแต่ก็โอเคเลยนะ อ๋อมาอีก เอา ไหลเรื่อยๆเลยนะเนี่ยโอ้ยนี่หน้าตัวใหญ่มา เอาได้อีก มาอีกแล้ว ตัวใหญ่มาอีกวายมาอีกโอ้โหเต็มหน้ากระดานคูณกันไปเลยจุกๆโอ้โหตัวใหญ่มาอีก แตกอีก 3,000 กว่ากันเลยนะทุกคนโอ้โห แม่ super mega กันเลยทีเดียวนะ ถึงจะไม่เข้า free game แต่ก็โอเคเลยนะแตกข้างนอกเนี่ย ไหลดีเหมือนกันนะครับ โอเคเอ้ย จะมี free game หรือเปล่า scatter มา ลงมาไหมแม่นึกว่าจะลงมาลงมาหน่อยให้ลุ้นหน่อย ลงมาหน่อย scatter ลุ้นหน่อย ลงมาหน่อยเอา free game แล้ว แม่ นึกว่าวันนี้จะไม่มาซะแล้วนะ โอเค วายไหลมาอีก อุ้ยตัวใหญ่มาด้วย800เลย โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่ มีอีกไหลต่อแล้วคูณ10แล้ว คูณ10แล้ว12แล้วโอ้โห เหนาะเหนาะกันเลย มาอีก ตัวใหญ่มาหน้าเขียวมา เฮ้ยจะได้ free game เพิ่มหรือเปล่า ฟรีโอ้นึกว่า free game จะมาเพิ่มนะครับเนี่ย เฮ้ย เพิ่มลงมาปึ๊บเพิ่ม ได้ลุ้นอีกได้ลุ้นอีกนิดนึงเพิ่มหน่อย ลงมาเพิ่มหน่อย เอาได้เพิ่ม free game เพิ่มคุณผู้ชม ได้ free game เพิ่มเฉยเลย หมุนฟรีเพิ่มอีกโอ้โห รอบนี้ มันไปเลย อ้าวตอนนี้คูณ18กันแล้วนะคุณผู้ชม ไหนขอหน้าเขียวหน้าชมพูมาหน่อยสิ เต็มหน้ากระดานมาหน่อย เอาตัวเจมา คูณ22แล้วนะ free spin อีก8ครั้งนะครับ สวยงามเลยเอามาหน่อยสิ ตัวเจก็ยังดีนะ เอาตัวใหญ่มาคราวนี้ โอ้โหแตกทีนึงทีเป็นพันเลยนะคุณผู้ชม คูณเยอะมากเลยนะตอนนี้ ปึ๊บ มาหน่อย2ครั้งสุดท้ายแล้ว ได้หน่อย ไม่แย่ไม่แย่ โอเคครับ ถือว่า วันนี้มาได้ดีนะคุณผู้ชม ก็พอหอมปากหอมคอนะครับก็เนี่ยไม่ถึง10นาทีได้มาเป็นหมื่นเลยนะคุณผู้ชมถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะบ๊ายบายครับ